คลิปที่2แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ แต่ละคลิปเราจะไม่ค่อยยาวเนาะเพื่อให้ เรียนไปทีละคลิปแล้วก็ไปฝึกทำแล้วก็ค่อยมาคลิปถัดไปแล้วเราก็ฝึกทำนะคะ เราก็จะเจอความก้าวหน้ากันในทุกๆคลิปนะคะอาจารย์คะ เรามาต่อกันเลยเนาะในการสร้าง ไซต์ของตัวเองโดยใช้แอปพลิเคชัน Google Sites นะคะอาจารย์ เมื่อกี้นะคะเราสร้าง ไซต์ของเราแล้ว แล้วเราก็เก็บไซต์ของเราไว้ใน Drive ใช่ไหมคะอาจารย์ My Drive นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะอาจารย์ มันจะเซฟให้อาจารย์โดยอัตโนมัตินะคะอาจารย์ ทีนี้นี่คือ Drive ของอาจารย์ จำได้ไหมคะอาจารย์ตั้งชื่อไซต์ของอาจารย์ไว้ว่าอะไรนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นชื่อไซต์ของอาจารย์ อาจารย์ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ในการทำงาน ที่แบบเราทำไม่ต่อเนื่องนะคะ มาดูกัน นี่ขนาดทำกลางคืนนะคะอาจารย์คะ Wi-Fi มัน เหมือนถูกดูดอะทุกคนทำงานกลางคืนกันหมดเลยนะคะบ่นนิดนึง โอเค กลับเข้ามาสู่ไซต์ของเรานะคะอาจารย์คะ ในคลิปนี้นะคะ จะสอนให้อาจารย์จัดการกับ กรอบด้านบนให้สวยงามนะคะอาจารย์ มาที่ตรงนี้นะคะอาจารย์ ตรงนี้นะคะ อาจารย์มาแถวๆนี้นะคะ มันจะขึ้นคำว่าโลโก้อาจารย์เห็นไหมคะอาจารย์คะ นะคะ อาจารย์คลิกเพิ่มโลโก้เราควรมีค่ะอาจารย์ถามว่า จำเป็นมากไหมไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่มีไว้ดีกว่านะคะอาจารย์คลิกเพิ่มโลโก้เข้าไปนะคะ มันจะเป็นโลโก้ของเราเองนะคะอาจารย์เข้ามาตรงพอคลิกไปแล้วมันจะเข้ามาอยู่หน้ากล่องนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการตั้งค่านะคะอาจารย์โลโก้เนี่ยมาตรงโลโก้ก่อนค่ะอาจารย์ อาจารย์จะเห็นปุ่มอยู่2ปุ่ม ปุ่มแรกเรียกว่าอัปโหลดนะคะ ปุ่มที่2ก็คือการเลือกอัปโหลดเนี่ยใช้ในกรณีที่อาจารย์มีไฟล์ทำโลโก้ของอาจารย์ไว้แล้วนะคะ จะเป็น JPEG ก็ได้ จะเป็น PNG ก็ได้นะคะ จะเป็น TIFF เป็น GIF อะไรได้หมดเลยนะคะอาจารย์คะ ในกรณีที่อาจารย์มีไฟล์ไว้แล้วให้คลิกตรงอัปโหลดนะคะ แต่ถ้าอาจารย์ไม่มีเลย ในหัวฉันไม่มีไม่ได้สร้างไว้ล่วงหน้า แต่จำเป็นจะต้องมีโลโก้ให้มาเลือกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู นะคะ ตรงนี้ค่ะอาจารย์ง่ายมากเลย Google อภินันทนาการเราดีมากนะคะอาจารย์ อาจารย์คลิกมาที่ Google ค้นรูปนะคะอาจารย์คะ พิมพ์ชื่อไปค่ะ สมมติว่าอาจารย์สอนอะไรดี อาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์ เป็น history พิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ history นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าอะไรดี โลโก้ แบบนี้นะคะ แล้วอาจารย์ search เข้าไป ทุกภาพที่มันปรากฏ ในจอตอนนี้นะคะ เป็นภาพที่ถูกลิขสิทธิ์ใช้ได้หมดเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามันจะอาจจะ ไปซ้ำกับของคนอื่น เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ของเราคนเดียว มันเป็น ภาพที่ใครจะเอาไปใช้ก็ได้ โอเคนะคะอาจารย์ค่ะ แต่บังเอิญว่า แกนมีไฟล์ที่แกนสร้างไว้แล้วนะคะ แกนก็จะมาที่อัปโหลดนะคะ อัปโหลดคลิกไปปุ๊บ แกนทำไฟล์ไว้แล้ว ทำโลโก้ให้ตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แกนจะจิ้มเข้าไปหนึ่งที Open ปุ๊บ นะคะ รอมันทำงานนิดนึง เหมือนช่วงกลางคืนยิ่งดึก Wi-Fi ยิ่งอืด โอเคค่ะนะคะอาจารย์ แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ควรต้องทำก็คือไอคอน FAV นะคะอาจารย์ ไอคอน FAV เนี่ย เดี๋ยวมันจะไปอยู่ตรงหน้า URL ของอาจารย์ นะคะอาจารย์ แกนจะใช้อันเดียวกัน แกนก็มาที่อัปโหลดเหมือนเดิมนะคะ ก็เลือกเหมือนเดิมนะคะ เลือกเหมือนเดิม Open นะคะอาจารย์ โอเค หลังจากนั้น แกนก็ปิดปุ๊บ อาจารย์เห็นไหมว่ามันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มันมาโดยอัตโนมัตินะคะ อาจารย์คะ ถัดมาตรงนี้นะคะ อาจารย์ รูปตรงนี้นะคะ อาจารย์คะ สมมุติว่าอาจารย์ไม่ชอบเนาะ อาจารย์ไม่ชอบอาจารย์เปลี่ยนรูปได้นะคะ อาจารย์คะ มี2แบบคืออาจารย์เตรียมรูปไว้แล้วนะคะ คลิกตรงอัปโหลด แต่ถ้าอาจารย์ไม่มีรูปในใจเลยให้มาตรงเลือกรูปนะคะ ในส่วนนี้ Google ก็ใจดีอีก เขามีรูปแบบใช้ฟรีมาให้จำนวนหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าจำนวนหนึ่งไม่ได้เยอะมากมายหรอกนะคะ ตรงนี้เลือกใช้ได้เลยนะคะ สมมติว่าเราจะเลือกใช้แบบนี้ อาจารย์ลองเลือกดูนะคะ ลองเปลี่ยนดูไม่เป็นไร นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะเปลี่ยนให้นะ อาจารย์จะสังเกตตรงนี้จะวิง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 นั่นแสดงว่าGoogle เขาทำงานอัตโนมัติกำลังจะทำงานให้ background กับตัวหนังสือเนี่ยปรับกันทำไงให้มองเห็น ตัวหนังสือได้ชัดนะคะอาจารย์ ถ้าอาจารย์เอาตัววิงวิงออกคลิกไปหนึ่งทีนะคะอาจารย์ เขาก็จะหม่นมาหน่อย แต่พอกดเอาวิงวิงมันก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะอาจารย์เปลี่ยนรูปได้อีกนะคะอาจารย์คะ สมมติว่า เรา เอา ขาวๆแล้วกันลองดูนะคะอาจารย์คะ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวตัวหนังสือจะเปลี่ยนให้เราไหม นะคะ เดี๋ยวตัวหนังสือจะเปลี่ยนให้เราไหมเรามาดูกัน ตัวหนังสือขาว background ก็จะต้องเข้ม ที่เมื่อกี้เราเลือก background เข้มตัวหนังสือ background ขาวตัวหนังสือก็จะเข้มกลับมาให้นะคะอาจารย์ ทีนี้ อาจารย์มาตรงประเภทหัวมาลองดูกันนะคะอาจารย์ แบบนี้ ไม่มี background ค่ะ เอาเฉพาะชื่อนะคะอาจารย์จะทำแบบนี้ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบลวดลายอะไรเลยนะคะอาจารย์คะหรืออาจารย์จะเอาแบนเนอร์น้อยๆแบบเมื่อตะกี้แบบที่เราเริ่มสร้างกันก็คือขนาดมันก็จะ กระทัดรัดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปเรามาดูแบนเนอร์ขนาดใหญ่นะคะก็จะใหญ่แนะนำว่าในส่วนของแบนเนอร์ขนาดใหญ่กับหน้าปกเนี่ยอาจารย์ควรจะสร้าง background ขึ้นมาเองแล้วก็ใส่ content อะไรเข้าไปเพื่อชี้นำนะคะอาจจะมีรูปที่นำเข้าสู่องค์กรหรือนำเข้าสู่รายวิชาหรือเป็นภาพกิจกรรมของอาจารย์แล้วก็มี content อะไรอยู่ใน background ไปเลยนะคะน่าจะเหมาะกว่าแล้วถัดมาถ้าเลือกเป็นหน้าปกล่ะ โดยส่วนใหญ่ถ้าเลือกเป็นหน้าปกแล้วเราจะไม่ค่อยเพิ่ม content อะไรเข้าไปนะคะจะไม่พิมพ์ข้อมูลอะไรเข้าไปละให้เป็นหน้าแรกแล้วก็ถ้าอยากเข้าสู่หน้าถัดไปเนี่ยก็อยากอ่านข้อมูลคลิกเข้าสู่หน้าถัดไปเลยแต่เดี๋ยวเราจะเอาเป็นแบบแบนเนอร์ธรรมดานะคะอาจารย์คะ ทีนี้นี่คือเป็นคลิปสั้นๆเพื่อที่ให้อาจารย์ได้ จัดการกับตรงนี้เท่านั้นนะคะอาจารย์ดูเห็นไหมหน้าตาของหัว แบนเนอร์ของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะอาจารย์คะเดี๋ยว คลิปนี้นะคะอาจารย์ทำความรู้จักเครื่องมือลองเล่นกับตัวหัวแบนเนอร์ของเราลองหารูปมาเปลี่ยนลองสร้างโลโก้ของตัวเองนะคะอาจารย์แล้วก็ลองเอาเข้ามาใส่ดูนะคะอาจารย์ไม่ต้องกด save นะคะอาจารย์เพราะว่ามัน save ให้อัตโนมัติแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะเพื่อที่จะใส่รายละเอียดตรงด้านล่างของเว็บไซต์แล้วนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ